ผมเป็นบัตรการกุศลทำบุญนะครับ ไม่แพงครับบัตร100 กว่าบาทนี่แหละพี่น้อง120คุ้มครับแสดง9 ชั่วโมงเลย หมู่ผมแม่กัน300 กว่าคนเนี่ยแลกกับเงิน100 กว่าบาทของพี่น้องคือสิบ่แพงจนเกินไป มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะไปเช็คชื่อในกลุ่มนะผู้ใดบ่ทันได้ซื้อ อันนี้คืออะไรครับผมช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ รับประกันตัวจริงหล่อมาก ตัวเล็กๆขอบคุณครับ เมาตลอดบ่มีคนเฮ็ดให้หลานกับบ่อยู่ แม่ทักมาที่เฟซส่วนตัวลูกเลยครับเดี๋ยวผมช่วยจัดการให้ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม 1,600 คน เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเด้อผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มนี่ บอสคือรอแท้ขอบคุณครับ ให้บายมือเนี่ยเด้อมาเลยครับผมหน้าเวทีครับ ขอเช็คชื่อนะครับ ป้าบุตรเข้าแล้ว เช็คชื่อแล้วเด้อไปเอิ้นบ้านเอบีมาเด้อ เดี๋ยวโปะ โละปุเด้ ป้าหนิงเข้าแล้วพี่บุตรเข้าแล้วแม่ไหมเข้าแล้วพี่ป้าติ๋มขอบคุณป้าติ๋มนะครับ พี่ก้อยเข้าแล้ว พี่อายพี่หน่อยพี่ต้นหอมแม่ชนัญญา แม่สิรินะพี่สิรินภาครับคุณกัญญาบ่าวนนท์เข้าแล้วเรียบร้อย อันนี้คือรายชื่อที่เข้าแล้วนะฮะโอ้พี่ต้นอ้อแบบสนับสนุนตลอดเลยขอบพระคุณนะครับ ใครที่ โอนแล้วแต่ยังส่งแอดมินยังไม่ตอบทักไปที่เฟซส่วนตัวผมได้เลยเดี๋ยวผมดึงเข้านะครับ อันนี้คือรายชื่อพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนเราแล้วที่อยู่ในกลุ่ม ยาก้อยขอบคุณนะครับ พี่สาคูไส้หมู พี่พิศลาพี่นก พี่มีพี่น้ำตาลเข้าแล้วนี่คือ แต่ละคนส่วนมากก็จะมาคอมเมนต์เวลาบอยไลฟ์สดตลอดนะแล้วก็จะ ไม่ค่อยพลาดในการแบบสนับสนุนกัน พี่สำรองโอ้นี้ก็สนับสนุนตลอดนะครับเหมือนพี่เขาจะอยู่ต่างประเทศ ถามข่าวบอยตลอดเลยแบบโดยเฉพาะงานที่บอกว่าเรามีปิดวิกครับ ย่านน้องขาดทุน ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็มีความสุขมากๆกับการแสดงของแอนบอยนะครับแล้วก็เต็มวงใจเกินร้อยพรุ่งนี้ เต็มวงอรดีแบนด์ด้วยนะครับ ถือว่าทุกคนได้ช่วยเป็นทุนให้บอยในช่วงที่เดือนนี้นะครับงานมันเลื่อนไปเยอะ และทีนี้ผมก็พาลูกน้องมา ปิดวิกเก็บบัตรล้อมสังกะสีนะครับแต่ละพื้นที่แต่ว่าเมื่อคืนก็โชคดีครับอยู่101ก็ ใช้ได้เลยนะครับอยู่101พี่น้องอยู่101กับไม่ให้กำลังใจกันเต็มสนามนะครับก็เก็บบัตรไม่ขาดทุน แต่วันแรกก็เจ็บหน่อย <laughs> วันที่อยู่จักราช แต่ก็นี่แหละครับอย่างน้อยพ่อแม่พี่น้องที่ support เราซื้อบัตรกลุ่มปิดก็ได้หล่อเลี้ยงช่วยกันนะครับเดี๋ยวเดือนนี้ก็ผ่านไปครับเดือนท่านว่ากับปกติแล้วครับงานเท่ากับเป็นงานเจ้าภาพล้วนๆเลยยาวถึงเดือนมิถุนายนนะครับก็มีเดือนนี้ด้วยสถานการณ์นะครับด้วยสถานการณ์ที่ พี่น้อง ปวงชนชาวไทยเฮาที่จะต้อง บางพื้นที่จัดงานไม่ได้เพราะว่าอยู่ในช่วงของการถวายความอาลัย นะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าบอยรอกำลังใจอยู่ด้วยครับ ปิดท้ายฉากที่หนึ่ง ด้วยเพลงขอโทษแม่ลูกแพ้รัก เปิดตัวฉากที่สองด้วยเพลงปลายฟ้า ให้ตั้มสุภชัยร้อง หมอลำในฉากนั้นก็เดินออกไปพร้อมกันปกติเหมือนเดิม ยืนยิ้มแย้มแจ่มใสมีท่าทางเล็กน้อย ทีมฟอนเสิร์ฟ อาจจะเปลี่ยนบล็อก หรือ เรียกกันเคลียร์ท่านะครับ เปิดตัวฉากสองก่อนเพลงกาเหว่าเย้ยใจ แล้วก็ตามด้วยเขามีอะไรกันแล้วเหมือนเดิม วันนี้เพิ่ม เพลงตั้มสุภชัยนะครับให้เพิ่นร้องเพลงปลายฟ้า เพลงกำลังดังคือช่วงลำจริงๆแล้วเราจะไม่ค่อยร้องเพลงช้าหรอกครับแต่ว่า มัน แต่ว่าถ้าเพลงดังมากเขาก็ต้องร้องตามกระแสนะครับถ้าเพลงไหนดังมีกระแสแบบร้องแล้วคนที่20ช่วงนี้ใครอยากซื้อบอสแคร์นะครับเวลามาเบิ่งคอนเสิร์ตใจเกินร้อยต้องมาหลังเวทีครับเพราะว่า ออยไปเก็บบัตร ออยแล้วก็พี่วิทย์ไปเก็บบัตรขายบัตรหน้าเวทีก็เลยไม่ได้เอาบอสแคร์ไม่ได้ตั้งบูธนะครับ แม่ซื้อเหมาเหมาตั้งแต่มือแรกแล้วครับชอบการแสดงชัยภูมิร้องกับน้องแอนสนุกมากขอบพระคุณนะครับแม่ ภาพประแดงผมจันทร์ขึ้นฮอดนะครับ สิ้นเดือนเจอกันผมขึ้นฮอดเจ้าตลอดแต่เจ้าบ่ขึ้นฮอดผม แชทไปกับบ่อ่าน เจ้านายคือใจดำแท้ บ่เป็นอย่างนี้พี่น้องผมสิ ทักไปยืมเงินเรามาหมุน ยืมเงินเรามาสำรองออกงานช่วงเดือนนี้ เราอ่านแล้วเราบ่ตอบนะ ส่งกำลังใจโอนเงินให้ผมทุกวันเลยวันละ100 200 300 400พี่ปลาใสบอกว่าชอบพี่บอยมากติดตามแต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงครับอ้ายขอบพระคุณครับเดี๋ยวต้องได้เจอกันสักวันนะครับ กลัวใครครับ มาโดนดินแดงทุกปีนะครับบอส ไปแล้วเด้อพะนะ ผมบ่เบิ่งกันเลยบัดนั้นจับมือกันว่าสิเบิ่งแย่งกัน เมื่อคืนสุดครับครับอ้ายขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันไหมนะครับไอ้พี่น้องปทุมรัฐ เมื่อวันที่20หรือ19หรือ20นี่แหละผมไป งานงิ้วพยัคฆภูมิพิสัยเบิงฟรีครับสอดแจ้งชมฟรีนะครับ พี่น้องกำลังคึกคักครับ มางานแข่งเรือกำลังใส่เองนะได้ลูกโอ้ยบอกเพิ่นมาจ้างนะครับแม่ ผู้ใดจ้างไปใส่ไปได้เมิดเลยครับขึ้นเขาลงห้วยไกลไกลหม่องใดทั่วประเทศไทยนี่ไปได้เมิดครับ ว่าแต่มาจ้างหม่องใดไกลก็สิขอค่าน้ำมันเพิ่ม หม่องใดไกลก็สิราคาจ้างปกติล่ะครับ พี่พิชยาบอกว่าไม่ขาดเรียนสักรอบเลยค่ะขอบพระคุณครับ โทรหาพี่เอนะครับ แกรู้จักผู้ใหญ่ บุรีรัมย์เยอะ พี่วิทย์ถ้ามีอะไร พี่วิทย์ยกหูหาพี่เอเผื่อไว้เลยก็ได้ครับ ให้พี่เอฝากผู้ใหญ่ไว้ พี่เอเราที่สุรินทร์นะครับ ยกหูให้แกโทรหาผู้ใหญ่ เผื่อไว้เลยก็ได้ บอกว่าเราแสดงอยู่ในเขตไหน พื้นที่ไหน พี่วิทย์ลองเจรจาดูถ้าเคลียร์ได้ ค่าใช้จ่าย มีเพิ่มถ้าไม่มากเกินไปก็สู้เลย รอหน้าเวทีแล้วค่ะขอบพระคุณครับ เหมาไว้แล้วครับผู้ใดบ่ท่านได้เหมากด ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ ผมกินขัวไข่ในดอกครับ กินในดอกนี่หมายถึงว่าบ่ได้กินกับข้าว